ซีนที่ 6 กำลัง ทดลองการพัฒนาออกอากาศอยู่นะครับ วันนี้อาจจะอธิบายหน้านี้ทั้งหมด เฉพาะที่เป็นภาษาจีนนะครับ วันนี้ ครับ ก็เป็นวันอังคาร แชร์ขี่ยีนี่2ขีดนะครับเป็นเลข2แปลว่าวันอังคาร ชิวจับ ยิก วันที่ 10จีน ครับเข้ามาตัวนี้ แกถือนี้ก็เป็นปี ชวดปีนี้เป็นท้ายสวยเป็นจักรพรรดิ โง่เหวยไต ก็เป็นเดือนยืดหยุ่น ของเดือน 5 ประมาณว่า 28-29 กุมภาพันธ์ของเราประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดก็ยาว เอาแค่ใช้งานแค่นี้ไปได้แล้วครับ ชิวอีกวัน ชิวอีกจีนคือวันที่1จีน เวลาเบ้า เป็นวันแห่จี แห่จีคือปีหนึ่งมี12เดือน ใน1ปีนั้นมี24ศาสตร์ก็แตกย่อยศาสตร์หนึ่ง15วัน ชิวอีกวันนี้เป็นวันแห่จีเวลาเบ้า ส่วนวันที่16จีน เวลาจื้อ ก็เป็นเวลาเสียวสู้ ก็เข้าฤดูร้อนนะครับ เป็นช่วงของฤดูร้อน มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ ซีเฉียวนะครับก็มีปี เดือนวันเวลา วันนี้ เดือนยังชงไทยสวยอยู่ก็ยังงดการใหญ่แต่บังเอิญมีฤกษ์เล็กๆมาเราก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ฤกษ์ดีเล็กๆก็คือซิม จือ ซิม จือซิงเขาเป็นสัมหะ ก็พอ เอามาเล่นได้เล็กๆมาดูตรงนี้ต่อครับ วันนี้60นับอินเป็นวันกะซิง เป็นวันธาตุไฟอันนี้เราใช้ดูฤกษ์ ในการ ลึกซึ้งก็ในเรื่องสุสาน อันนี้ ดาว24ฤกษ์นี่ดาว12ฤกษ์ ก็เป็นสีแดงตัวเดียวเอง ปกติเราดูฤกษ์เราจะใช้สีแดงทั้งสองตัว เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าสินแสผู้เชี่ยวชาญก็พอใช้ได้ วันนี้เป็นวันมังกรนะครับ วันมะโรง ชงกับจอ จอก็อยู่ใน60ปี ก็จะชงวันหนึ่ง แล้วค่อยอธิบายละเอียดทีหลัง เทพดีวันนี้มี ซีเอียงแซกี หยีตัวนี้ เหมาะสำหรับ ปรับ ตัวนี้น่าจะเป็น หน้าลานสุสานอันนี้น่าจะเป็นถนน ปรับหน้าลานสุสานหรือว่าถนน ให้เรียบ วันนี้ห้าม คายเชิง คายชึงก็คือ คนจีนโบราณจะมีโกดังไว้เก็บของ เก็บพริกน้ำปลาข้าวสาร นะครับ วันนี้ห้ามเปิดโกดัง ห้ามชุกใช้คือห้ามปล่อยกู้ หรือไปปล่อยบัญชีวันนี้ห้าม ทอซิงคือ แม่ย่านางที่อยู่ในห้องเนี่ย คอยดูแลอยู่ที่ประตู วันนี้ นะครับ แม่ย่านางนี่ก็สำคัญ สำคัญคือว่า ถ้าเขาอยู่ที่ประตูเนี่ย หญิงมีครรภ์ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ห้ามไปทุบรื้อประตู ก็จะเกิดเหตุไม่ดีนะครับ วันนี้ เทพเจ้าแห่งเทพแห่งความดีใจอยู่ที่ ตะวันออกเฉียงเหนือ เทพเจ้าแห่งเงิน เทพโชคลาภ อยู่ที่ตะวันออกเฉียงใต้ ครับ ตรงนี้ เขาวิจารณ์ ของเราก็ใช้ของเรา